หลบหน่อยค่ะหลบหน่อยค่ะหลบหน่อยค่ะ หลบหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะทำคุกกี้แมคคาเดเมียทำมากี่วันแล้วเนี่ย
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ก็คือยอดขายของเรานะในรอบนี้ที่เปิดอ่ะเกือบ 3,000 ชิ้นน่ะแล้วรอบหนึ่งที่แม่ทำอ่ะแม่จะต้องอบไอเตาเนี่ยเตาน้อยของแม่เนี่ยดูเนี่ยเตาเนี้ย อบได้ทีหนึ่งประมาณ60ชิ้นเนี่ย60ชิ้น แล้วก็
เตาเสียอีก
เตาเสียคืออะไร
ไม่มีไม่ดัง
มันไม่ยอมร้องปกติอ่ะสมมติตั้งเวลาไว้ว่า10 นาทีเตาก็จะร้องว่าติดๆแบบร้องเพลงของมันออกมาแล้วก็จะมาออกแต่มีอยู่ช่วงนึงมันเป็นอะไรไม่รู้มันใช้งานมันหนักหรอมันไม่ร้องอ่ะพอมันไม่ร้องคราวนี้เราก็ไม่มาเอาออกมันก็ไหม้เลยอ่ะไหม้เอาผลงานให้ดูไหม้ เสียดายมากเลยอ่ะ
ทำด้วยความยากลำบาก
ดูดิ กว่าป๊าจะเรียงแล้วไม่อันที่ป๊าเรียงด้วยป๊าเรียงเม็ดให้มันเป็นเนี่ย
เรียกทีละเม็ดเลยอ่ะ
ยากมากเลยนะ เนี่ยไม่เสียหมดเลยแต่ว่าไม่กล้าทิ้งเสียดายเก็บไว้ก่อนทำไมไม่รู้
ทำยากมาก คือ รอบหนึ่งเตาหนึ่งของแคมุนทำได้ประมาณ
60 กว่าชิ้น
60 ชิ้น
โดยประมาณ
แล้วทำมียอดออเดอร์มาเท่าไหร่นะ3,000 กว่าชิ้น
3,000 ชิ้น
แม่ต้องทำทั้งหมดกี่รอบอ่ะ
50 รอบ แล้วยังนี่อันนี้คือแมคคาเดเมียได้60ชิ้นนะถ้าอัลมอนด์ได้แค่40ชิ้นเองอะเพราะว่าอัลมอนด์มันจะชิ้นใหญ่กว่าแล้วเตาเรามีแค่นี้มันอบได้แค่นั้นถ้าอบมากกว่านี้ก็แบบไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเตามันเล็กไง เนี่ยก็กำลังการผลิตมีแค่นี้แหละค่ะฉะนั้นเนี่ยคนที่สั่งมารอบที่แล้วใช่ป่ะเริ่มส่งวันเสาร์ที่ผ่านมาโน้นแล้วบางคนเนี่ยขยับมันก็ต้องตัดขยับมาไงมันไม่สามารถส่งทั้งหมดในวันนั้นได้อะมันต้องแบบพอถึงจำนวนที่แม่ทำได้แม่ก็ต้องตัดคัดแล้วมาส่งอีกวันมาส่งอีกวันไปเรื่อยๆอย่างนี้ไง มีลูกค้าบางคนบอกว่าแบบบ่นอะว่าแบบมันไกลอะไรเงี้ยก็เลยต้องขอโทษด้วยจริง
กลายเป็นสิ่งนาน
ใช่เปิดออเดอร์รอบที่แล้วเนี่ยก็คือเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วแล้วหลังจากจริงๆปกติจะเปิดทุกอาทิตย์ใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้เปิดเพราะว่ามันยังเคลียร์ออเดอร์ของ2 อาทิตย์ที่แล้วไม่หมดมันเยอะมากอ่ะทำไปเรื่อยๆแล้วแบบว่าเหมือนช็อกโกแลตดูไบแรกๆที่แบบมันออเดอร์มันทะลักทะล้นมาก
โอ้นั้นค้างเป็นเดือนเลยนะ
อันนั้นค้างเป็นเดือนเลยอะไรแบบว่าแบบต้องรอเป็นเดือนเลยกว่าจะได้กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ หลังๆตอนช็อกโกแลตดูไบมันเริ่มเร็วเพราะว่าเราเริ่มจ้างเด็กมาช่วยทำอะไรใช่ป่ะ
ไม่ได้จ้างสิ
ไม่จ้างอ่ะเพราะว่ามันงานมันละเอียดเหมือนกันอ่ะดูดิแต่เนี่ยดูอันที่ไหม้ใช่ป่ะดูอันที่ไหม้
ให้ดูจากนี้กัน
<laughs> อันนี้อันที่ไหม้นะไม่ได้ส่งอันนี้เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด
รสช็อกโกแลตเหรอ
อันนี้เป็น <laughs> ป่าแซวว่ารสช็อกโกแลต
เนี่ยเรียงทีละเม็ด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 
ใช่มันต้องมานั่งเรียนแล้วละเอียดพอสมควรอะไรเงี้ยป้าพยายามปิดรูให้หมดไม่ให้มีรูแต่ถ้าอันไหนมีรูไปนี่คือแม่ทำนะ
แล้ว feedback เป็นไงบ้างคะ
feedback ดีมากก็คือว่า คนที่สั่งไปอ่ะ ส่งไปปุ๊บพอเขาได้รับพออีกวันหนึ่งอ่ะเรายังเคลียร์รอบแรกไม่เสร็จเลยนะออเดอร์อ่ะเขาสั่งกลับมาอีกแล้วอ่ะแล้วบางทีแบบรอบแรกสั่งไปแค่6ชิ้นไปชิมดูก่อนกล่องเล็กใช่ไหม รอบถัดมาสั่งที4กล่องเลย4กล่องใหญ่หรือแบบ3กล่องใหญ่2กล่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแบบสั่งทีเยอะๆๆๆแล้วก็จะมีน้องๆหลายคนที่แบบเนี่ยคอมเมนต์มาว่า ชอบมากเลย ไม่เคยกินแบบคุกกี้แมคคาเดเมียตุ้มๆขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกขอบคุณมากเลยที่ทำขนมอร่อยๆมาให้กินเนี่ย
แต่อันนี้คือเราก็คิดเองไม่เคยเห็นที่อื่นนะ
ดีใจมากที่ชอบ คือที่เราเคยเห็นจะเป็นอัลมอนด์อัลมอนด์อาจจะมีคนทำพอสมควรเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยบ้านเรามีแมคคาเดเมียอยู่เพราะเราทำคุกกี้
อืม
soft คุกกี้แมคคาเดเมียไงแล้วเราก็เลยบอกป๊าป๊าว่าเฮ้ยเราลองทำเป็นแมคคาเดเมียไหมเพราะเราชอบกินแมคคาเดเมียใช่ไหม เราก็เลยลองทดลองทำแล้วมัน work กินแล้วมันอร่อยมากคือถ้าใครชอบถั่วแมคคาเดเมียกินแล้วมันจะแบบ มันจะมันๆอ่ะแมคคาเดเมียมันดีต่อสุขภาพด้วยนะน้ำมันมันจะ
เออแล้วมาใส่คุกกี้เนี่ย
แต่ว่าแป้งน้ำตาลเราน้อยไง ก็คือมันก็จะกินอร่อย
ยังดีกว่า ก็คือดีกว่ากินคุกกี้อย่างอื่นอ่า
ใช่ดีกว่ากินคุกกี้อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีแบบว่าส่วนประกอบมันบางคนก็ถามส่วนประกอบมีอะไรบ้างก็คือหลักๆก็คือถั่วแมคคาเดเมียใช่ไหมหรือถั่วอัลมอนด์มีไข่ขาวไม่ได้มีไข่แดงนะมีแต่ไข่ขาวแล้วก็น้ำตาลนิดนึงแป้งสาลีนิดนึงแป้งเป็นแป้งเค้กอะไรเงี้ยเนยเค็มแค่นี้เอง แล้วก็มีเกลือนิดนึงเนี่ยแล้วก็แต่ว่าเวลาทำอ่ะ มันหลายขั้นตอนไงอย่างที่บอกว่ามันต้องอ
ขอบถั่วก่อนไม่
บถั่วก่อน
หั่นถั่วก่อนด้วยถั่วมามีมาเม็ดใหญ่นะครับมานั่งหั่น
เพราะว่า ใช่เพราะว่าถั่วมันใหญ่เกินไปแล้วเวลาเรียงแล้วก็แบบมันยากอ่ะแล้วมันไม่สวยเราก็เลยต้องมานั่งหั่นให้มันมีหลายๆไซส์อ่ะเล็กใหญ่จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีแบบเล็กๆใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ให้เรียงได้ใช่ไหมเสร็จแล้วเอาถั่วไปอบเสร็จมาผึ่งให้เย็นแล้วก็ทำตัวคุกกี้ใช่ไหมผสมคุกกี้เสร็จหยอดหยอดนานที่สุดคือหยอดนี่แหละหยอดให้มันกลมๆหยอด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 เสร็จแล้วก็ไปอบได้ครึ่งทางแล้วก็ต้องพลิกถาดด้วยเพราะเตาอบเราถ้าไม่พลิกอ่ะมันจะแบบ เกรียมด้านเดียวอีกด้านมันจะไม่ค่อยเกรียมอ่ะ
คิดว่าเตาอบทั่วไปก็เป็นอย่างนี้มั้ง
เตาอบช่วยก็เป็นอย่างนี้คือพออบไปคนจะรู้ว่าด้านเตาอบของตัวเองอ่ะมันเป็นยังไงบางทีเป็นแรงข้างนึงอะไรเงี้ยแล้วต้องสลับถาดบนล่างด้วยเสร็จพออบเสร็จ สองรอบแล้วนะเอาออกมาผึ่งเสร็จเย็นเอาไปอบไล่ความชื้นอีกรอบหนึ่งแล้วออกมาผึ่งตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วให้มันเย็นพอเย็นแล้วค่อยใส่ถุง ยากเย็นมากเลยเห็นไหม <laughs> ทำมันทั้งวันเลยทำมากี่วันแล้วเนี่ย2 อาทิตย์ทำทุกวันเลยนะคะทำทุกวันเลยตั้งแต่แบบเนี่ยมีเวลาก็ทำนอกจากออกไปถ่ายคลิปข้างนอกก็ต้องสกิปไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นห่วงเป็นใยเสียดายแบบโอ๊ยต้องกลับรีบกลับไปทำคุกกี้รีบกลับไปทำคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดีใจมากเพราะว่าจะปิดออเดอร์ของรอบแรกที่ทำไปได้แล้ว
นี่ถาดสุดท้าย
ถาดสุดท้ายแล้ว
จุดพลุฉลองเลยนะ
ปิดปุ๊บเดี๋ยวเปิดใหม่อีกเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ลงเปิดรับออเดอร์อีกนะคะเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดว่าเปิดรับออเดอร์ถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ว่า
จริงๆไม่ได้ประกาศเปิดก็มีคนสั่งมาเรื่อยๆนะ
ใช่เพราะว่ามันก็จะเป็นลูกค้าเก่าอย่างที่บอกว่าลูกค้าเก่าที่เขาแบบสั่งไปรอบแรกเลยที่แบบได้รับส่งวันแรกๆอ่ะเขาก็สั่งกลับมาอีกเราก็จะบอกเขาว่าเออสั่งได้สั่งเอาไว้ได้แต่ว่าเดี๋ยวรอบส่งจะเป็นแบบรอบหน้าเลยนะบอกวันที่เขาไปโดยประมาณเขาก็แบบได้รอได้ของอร่อยรอได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วล่าสุดเดี๋ยววันนี้จะต้องส่งไปอเมริกาแม่บอกยัง
ยัง
ส่งไปอเมริกาไปรัฐนิวเจอร์ซีย์คือน้องบอกว่าดูคลิปแคมุนแล้วไม่ได้แล้วทนไม่ไหวแล้วต้องกินให้ได้ส่งมาแบบว่าสั่งไปก็1,000 กว่าบาทนะแล้วก็ส่งค่าส่งเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เขาบอกไม่เป็นไรยอมจ่ายเพราะว่าอยากกินมาก
อ๋อมากินโชว์ดีกว่ามา
เอามากินโชว์อ๋อเนี่ยเหรอเสียดายไม่ได้เดี๋ยวไม่พอ นี่ อุ้ยยังร้อนอยู่เลยยังไม่เย็นใกล้ๆแล้วใกล้ๆจะเย็นละอ่ะเดี๋ยวจะหักนะดังป๊อกนะอ่ะมาอยู่นี้นะ ได้ยินไหมคะได้ยินเสียงไหม นะ เคี้ยวกรอบกรุบ เดี๋ยวเอ็มอาให้ป้าอ่ะนี่ค่ะอันนี้หักออกมาแล้วนะเนี่ยมันก็จะเป็น
ขอดูหน่อยนะครับ
แมคคาเดเมียซึ่ง จริงๆแล้วเม็ดมันใหญ่กว่านี้นะเดี๋ยวคนจะหาว่าของเราแหลกแต่ว่ามันเรียงยากไงมันเรียงเป็นเม็ดเม็ดยากคราวนี้ก็เลยทำการหั่นให้มันเล็กหน่อยแล้วก็เราว่าพอเล็กปุ๊บมันจะกรอบขึ้นนิดนึงนะ ลองชิมดูนะป้าว่ามา เนี่ย แมคคาเดเมียทั้งผืนน่ะทั้งคุกกี้จะเป็นแมคคาเดเมียหมดเลยแล้วมีแค่ แป้งกับไข่ขาวที่มันเชื่อมให้มันติดกันนิดหน่อยแค่นั้นเอง ด้านล่างนิดหน่อยหูยยิ่งกินร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลยเนาะ ไม่รีวิวเอ้ยไม่ถ่ายคลิปละกินกันใหญ่เลยแบบมุ้งป๊าป๊าเดี๋ยวพออันนี้เย็นเย็นสนิทปุ๊บเราจะใส่ถุงแล้วก็ ซีลแล้วก็เดี๋ยวจะไปแพ็คลงกล่องนะคะ อันนี้ก็คือพอเย็นแล้วเราใส่ถุงนะคะใส่เสร็จเราก็จะมาซีลความร้อนอย่างนี้เพื่อให้มันปิด คือเราใช้ถุงฝากาวไม่ได้ต้องใช้ถุงซีลความร้อนเพราะว่าคุกกี้กรอบอ่ะมันต้องอยู่ในภาชนะปิดสนิทอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะนิ่มมันจะเหนียวใช่
อืม
แต่ว่าไม่ถ้าให้กรอบนานก็ต้องปิดอยู่อย่างนี้ถ้าใครซื้อไปแล้วจะแกะออกมาใส่กล่องก็ต้องใส่กล่องแบบฝาล็อกๆที่มันปิดสนิทอ่ะเนาะ
แล้วจะแกะใส่กล่องทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ใส่ถุงไว้ดีแล้วใช่ไหม
ให้กินง่ายๆเหรออืม
โอเคก็คือไอ้เครื่องซีลอันนี้มันอยู่กับเรามานานมากแล้วนะตั้งแต่สมัยอยู่บ้านเก่าอ่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นที่ซีลขายคุกกี้ที่มีหลายๆรสคุกกี้เด็กจิ๋วจำได้ไหม
อืม
ถ้าใครเป็นแฟนคลับเรามายาวนานก็อาจจะจำได้นะคะ ก็คืออันเนี้ยพอซีลเสร็จเรียบร้อยออกมาก็จะมา ใส่กล่องแบบนี้ อันนี้จะเป็นกล่องแบบ12ชิ้น12ชิ้นอันนี้อัลมอนด์นะคะอันนี้แบบ6ชิ้น อันนี้เป็นแมคคาเดเมียเหมือนกันอันนี้ก็12ชิ้นเหมือนกันแมคคาเดเมีย อันนี้ก็คือที่ใส่กล่องมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ที่เอากล่องใส่กล่องเรียบร้อยเนี่ยก็จะเอามาทำการแพ็คเสร็จมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดู นี่เราจะแพ็คแบบว่าห่อ bubble แน่นหนาเลย ทุกคน feedback กลับมาก็คือห่อดีมากไม่แตกเลย ไม่มีแตกหักเสียหายใดๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผนกทำกล่องนี่ปูเสื่อทำอยู่ที่พื้นนะคะ อันนี้จะเป็น soft cookie นะคะ ต่างๆ ก็ยังมีคนสั่งมาอยู่ แล้วก็ช็อกโกแลตดูไบก็ยังสั่งได้นะคะ ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ส่งเท่านี้นะคะ แล้วก็มีส่งไปอเมริกาด้วยอย่างที่บอกนะไม่รู้ค่าส่งจะเท่าไหร่ก็เดี๋ยวแพ็คให้
อุ้ยแล้วแม่ซวยเลยแม่ไปบอกว่ามีส่งฟรีอ่ะ
อเมริกาเขาไม่ฟรี <laughs> ภายในประเทศไทยเท่านั้นค่ะส่งฟรีอ่ะ
อืม
ต้องขออภัยด้วยก็อย่างที่บอกนะ สั่งกันมาตั้งแต่วันนี้ก็คือเคลียร์ออเดอร์ของรอบเก่าเสร็จแล้ว โอเค พร้อมทำรอบใหม่แล้วก็สั่งกันมาได้เลยแมคคาเดเมีย feedback ดีมากอัลมอนด์ก็ดีมากบอกว่าคือแบบ เหมือนกับว่าถ้าอยากกินคุกกี้อันนี้มันจะแบบเน้นถั่วเยอะไงแป้งน้อยน้ำตาลน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ
แต่เผื่ออยากเน้นแป้งล่ะ
อยากเน้นแป้งก็ มากิน soft cookie soft cookie มีทั้ง
เอาถั่วก็เยอะเหมือนกัน
rich ไปทั้งถั่ว แล้วแต่รสที่เลือกเลยช็อกโกแลต dark choc อะไรแบบนี้ แล้วก็รสไหนก็คือแบบแมคคาเดเมียตุ้มๆ หรือแบบมีมัชเมลโล่หรือ choc chip เฉยๆ อะไรอย่างเงี้ยก็สั่งมาได้เลย
ช็อกโกแลตดูไบอ่ะ
ช็อกโกแลตดูไบก็ยังสั่งได้อยู่ไส้พิทาชิโอจะมีชิ้น 99 บาทกับ 19 บาทที่เป็นเม็ดเล็กๆเอาให้ดูก็ได้ แต่ว่าวันนี้คือไม่มีกล่องให้ดูแล้วให้ดูแต่ตัวอย่างอันนี้ที่ทำเอาไว้นี่นะคะ แบบเม็ดละ 19 บาท แบบชิ้น10ชิ้นละ 99 แต่ว่าแบบเม็ดเนี่ยต้องสั่งเป็นกล่องนะ กล่องละ7กล่องละ13 กล่องละ20 อะไรแบบนี้
แล้วตัว
ทักมาถามก็ได้ค่ะ
แมคคาเดเมียก่อนที่แม่สัญญาว่าจะทำรสช็อกโกแลตไง
ยังก่อน แค่นี้ก็ไม่ทันแล้วอ่ะจะไม่ได้รสทดลองทำรสช็อกโกแลตเลยอ่ะ เอาแค่นี้ให้รอดก่อนนะคะ เดี๋ยวให้อันนี้ซาซาแล้วเดี๋ยวลองทำดูลากันไปก่อน สั่งกันมาได้เยอะๆ สั่งรอบนี้สั่งได้ถึงวันพุธนะคะ แล้วจะเริ่มส่งวัน อะไรนะที่เราบอกเธอ วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์วันพุธที่เท่าไหร่คะ
วันพุธที่ 16 ค่ะพุธที่ 16 แล้วก็ส่งวันศุกร์ที่
ชัวร์เปล่า
18 ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าวันศุกร์ที่ 18 เนี่ยเต็ม capacity ที่จะทำได้แล้วจะต้องขออนุญาตปัดไปส่งวันถัดๆไปนะคะ อย่าโกรธกันนะ โอเค บ๊ายบาย